ตอนเบโซ่อย่าร้องไห้ เนี่ย
เนี่ยเราเดินมาไกลแล้วนะเนี่ยนะ รู้ไหม
นั่นน่ะสินะคงไม่หลงทางนะเราเนี่ย
ความจริงฉันน่าจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วเพราะฉันอ้วนกว่าแกนะ
ฉันกรรมการป่าจะแหลมฝาแกเดินลำบากเฮ้ย
เอ้ย
โน่น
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 อะไรเล่า
โน่นดูโน่นนี่โน่นโน่นโน่น
โอ้ยแต่มันบ้านคนนี่
เฮ้รอดตายแล้วเราเฮ้
เชิญค่ะเชิญดื่มนะคะ
มารู้สึกเกรงใจเหลือเกินนะครับคุณผู้หญิง
มาเรียกดูขนาดนี้เกรงใจจริงๆเลยครับ
ไม่นึกเลยว่ากลางดงกลางป่าจะมีเหล้าดีๆให้มาดื่มแบบนี้วิเศษ
นั่นน่ะสินึกว่าฝันพระสิกแท้ๆก็ฝันที่เป็นจริง แหมจริงๆนะครับ
เอ้ยไม่ไหวผมกินไม่ไหวละ อุ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ยฮะ
มันเป็นมาได้ยังไงนะฮะ
บ้านคนที่ว่ามันหายไปไหนแล้วนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว่าจริงด้วยนะเฮ้ยสงสัยเราถูกหมาจิ้งจอกหลอกเขาแล้วนะแบบนี้นะฮะแน่ๆเลยนะเพื่อนเนี่ยฮะ
หมาจิ้งจอก
<laughs> ขำที่สุดเลยหมาจิ้งจอกที่ไหนจะแปลงร่างเป็นคนได้จริงเปล่ามอน
พ่อโนบิตะไม่รู้เรื่องหรือไงเรามันเป็นไปได้นะเรื่องหมาจิ้งจอกแปลงร่างได้อะ
เฮ้ยจริงก็เปล่าเนี่ย
ในสมัยโบราณนะเวลาเดินป่าถ้าหมาจิ้งจอกมันเจอคนแล้วก็มันจะดูดพลังงานมาสะสมไว้ในตัวของมันเพื่อเก็บเอาไว้ใช้แปลงร่างเป็นมนุษย์ต่อไป
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
สมัยนี้คงจะไม่มีคนเชื่อนะแต่ว่าสมัยก่อนเขาเล่าว่าเวลาที่หมาจิ้งจอกมันดึงเอาพลังงานจนหมดแล้วคนคนนั้นก็จะเหมือนวิญญาณออกจากร่างเลยทีเดียว
อ๋อจริงเหรอเอ้ยถ้าอย่างนั้นที่ทานเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องจริงอะดิ
ฮ่าฮ่าเปล่าโกหกทั้งเพ
เฮ้ย
<laughs>
นี่แน่นี่แน่มาคิดแต่งเรื่องเราเชื่อแล้วหน่อยแน่โดเรมอน
ยอมแพ้ยอมแพ้ขอโทษขอโทษ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะนักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาอาจจะทดลองเรื่องการแปลงกายได้ก็ได้นะ
นายไม่ต้องมาพูดโกหกอีกหรอก
เอ้ยฉันพูดจริงๆนะนี่ไงเครื่องมือแปลงร่างล่ะนี่ เครื่องมือแปลงร่าง นี่ใบไม้ถ้าวางแปะไว้ที่หัวแบบนี้มันจะถ่ายเทพลังงานจากแล้วก็แปลงร่างได้ทันทีเลย
งั้นเหรอขอยืมหน่อยได้ไหม
โนบิตะนายใช้ไม่ได้ผลหรอกนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็ทำขึ้นเนี่ยเขาใช้กับพวกสุนัขจิ้งจอกเท่านั้นเองอ่ะ
อ๋อถ้าโดเรมอนแล้วก็ใช้ได้ผลใช่ไหม
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็โดเรมอนพวกเดียวกับหมาจิ้งจอก
น้อยหน่อยแน่พูดเกินไปแล้วโนบิตะได้ละหมาจิ้งจอกล่ะ
นายเลยล่ะหากแล้วนายเลยล่ะแล้วที่หมาจิ้งจอกอ่ะขอโทษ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 แหม เออนะขอโทษนะขอโทษทีนะนี่ถ้าอย่างนั้นก็สร้างหมาจิ้งจอกสิ
อะไรนะสร้างหมาจิ้งจอกก็จะบ้าเหรอ
อ้าวไม่งั้นจะทำไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวหมาจิ้งจอกกับสุนัขธรรมดามันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมมันก็น่าจะได้ผลนะนะ
อ๋อจริงเหรอฮ่าฮ่ารู้แล้วรู้แล้ว ตื่นเต้นจังเลยจะได้ดูการแปลงร่างแล้ว อ่ะ เอาสิแปลงร่างเร็วสิ
นี่จะทำได้ผลเหรอ
เอาเร็วๆแปลงร่างเร็วๆเข้าสิ
โนบิตะฝันไปหรือเปล่าจะทำได้ยังไงกัน
เอาเธอหน้านี่ชักช้าอยู่ได้อะเร็ว เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่นา ฮะ โอ้ยสงสัยโดนโดเรม่อนหลอกอีกแน่ๆเลย
ฮัลโหลโนบิตะอ้าวมีอะไรเหรอฮะ
ไม่เห็นได้ความเลยเจ้าหมาที่บ้านซูซูกะนะมันไม่เห็นแปลงร่างได้เลยในหลอกฉันเล่นจะมาเรื่องนี้ฉันรู้น่ะ อ้าวเหรอ โอ้ย ถ้างั้นก็ต้องหาดูนะลองดูอีกทีนะเอองั้นแค่นี้ก่อนนะ
อุ้ย เขาพูดว่าไงเหรอ
เออสุนัขสีขาวใช้ไม่ได้อะ
ทำไมล่ะ
ก็ใบไม้เนี่ยใช้สำหรับสุนัขที่อ่อนแอขาดความอบอุ่นเจ้าขาวของเธอเป็นสุนัขที่มีความสุขอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลยใช้ไม่ได้เขาว่าอย่างนั้นน่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะก็ต้องหาสุนัขที่อ่อนแอแล้วก็ไม่มีความสุข
นั่นน่ะสิจะไปหาที่ไหนอ่ะ
อ๋อฉันนึกออกแล้วล่ะมีอยู่ตัวหนึ่งน่าสงสารนะอยู่ข้างบ้านเองชื่อเบโซ
แล้วงั้นก็ดีสิ
นี่ล่ะวันๆนะมันจะถูกล่ามโซ่เอาไว้
ไหนไหน โอ้ยตายแล้ว
มันไม่เคยได้ออกไปไหนเลยนะเห็นไหมล่ะอาหารน่ะก็ของเหลือที่คนอื่นเขากินพอบ้างไม่พอบ้างวันๆก็ไม่ค่อยจะได้มีกินเวลาเจ้าของโมโหอะไรมาก็จะมาลงที่เบโซทุกครั้งเลยมันน่าสงสารมากเลยนะโนบิตะฉันได้เห็นมันอย่างนี้ทุกวันเลยล่ะมันเป็นหมาที่ขาดความอบอุ่นนะ
น่าสงสารจริงๆเลย
เฮ้ยวันนี้อารมณ์ไม่ดีแล้วกลุ้มใจจัง เออโถ่เจ้าหมาเฮงซวยเห็นหน้าหลบทุกทีเลยเป็นยังไงหน้าฉันไม่หล่อเลยไงฮะมันน่าเกลียดขนาดนั้นละน้อยนี่
โอ้ย
อ๋อ
นั่นดูสิเห็นไหมเวลาอารมณ์เสียนะก็จะมาอาละวาดหาเรื่องทุบตีหมาเป็นประจำเลยล่ะ
น่าสงสารจังเลยเจ้าของนิสัยไม่ดีแบบนี้ใจร้ายจริงๆจะต้องลองดูแล้ว เอาละจะลองดูสิ
แล้วจะใช้ได้ผลแน่เหรอ
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ ต้องลองดูสักพักกันดีกว่ามั้ง
น่าสงสารลาก่อนนะจ๊ะ
ลูกบอลตกเข้าไปข้างในนั่นน่ะทำไงดีอะ
เฮ้ย เข้าบ้านนี่อีกแล้วซวยเป็นบ้าเลยว่ะ
ตกบ้านใครไม่ว่าบ้านเนี้ยไม่รับแขกเลย
นี่ถ้าเจ้าของมารู้เข้านะต้องแย่แน่ๆเลยเพราะเขาใจร้าย
ฮะ ว้ายจริงๆด้วย ค่อยๆย่องสิค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
เฮ้ย เฮ้ยรู้แล้วล่ะน่าย่องแล้ว
ค่อยๆย่อง
เฮ้ยอย่าเห่านะไอ้ขาวนะ
เฮ้ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะบุกรุกในแบบเนี้ย
อย่า ว้ายตายแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยขืนเข้ามาอีกแล้วก็คราวต่อไปจับได้ประหารชีวิตเข้าใจไหม หน่อยเจ้าเด็กพวกนี้เฮ้ยมันน่าโมโห อีกแล้วเจ้าเบโซ่แกเจ้าหมาขี้เกียจทำไมไม่เห่าไล่ออกไปอยากเจ็บตัวใช่ไหมอ้าย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วทำไมเราเป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อ
นั่น
เขาแปลงร่างแล้วล่ะจะเป็นไรเปล่า
ไม่รู้สิดูต่อไปดีกว่านะ
ว้ายอภินิหาร นี่ฉันกลายเป็นหมาไปได้ยังไงกัน เปลี่ยนกลับเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวถอย เออใช่ใช่ใช่อย่างนี้ดีแล้วดีแล้วเอาละไปได้แล้วไปเลยไปเลย เฮ้ยแปลกเว้ย เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไปได้กลับมาก่อน
โอ้ยดีจังเลย ดีจังเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสินะนี่คงเป็นครั้งแรกที่เบโซเป็นอิสระมันคงจะดีใจมากเลยนะ
เอ๊ะแล้วมันจะไปไหนของมันน่ะ
นั่นน่ะสิจะไปไหนก็ไม่รู้แฮะ
เฮ้ยสวยจริงๆเลยนะเรา
ตามมาแล้ว
ตามมาแล้วทำไงดีเฮ้ยทำไงอะผอมเฮ้ยขอโทษ
ขอโทษครับ
ขอโทษจริงๆครับผมเอาครับลูกบอล
เอาลูกบอลมาคืนนะไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ยฟลุกว่ะเฮ้ย
นั่นน่ะสิ
ฮะอะไร
อะไรอ่ะ เอ๊ะสงสัยคงอยากจะร่วมสนุกด้วยมั้ง
ก็นั่นน่ะสินะคงอยากจะเล่นเบสบอลกับทุกคนให้สนุกกันนะ
เบโซ่แกคงจะสาปแช่งฉันใช่ไหมคอยดูแกแก้แค้นฉันด้วยวิธีนี้ละคอยดูเถอะคอยดูเถอะฉันโกรธแกแล้วล่ะ เอาเลย
สู้เขาสู้ตาย
เริ่มแล้วนะทีมแกแพ้แน่คราวนี้ เสร็จแน่ๆละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ใส่ตีนหมาวิ่งเร็วเร็วจริงเลย
เร็วชะมัดเลย โอ้ย running home run แล้ว
โอ้
วิ่งเร็วจังเลยเย้
ยอดอย่างเงี้ยยอดมากเลยนะจริง
ดีมากเลยนะ
ใช่วิ่งเร็วแบบนี้ช่วยทีมชนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะไม่มีใครคิดว่านี่คือเบโซ่หรอก
โทษอนิจจังอนิจจานี่คุณจะเป็นเวรกรรมที่เราไปก่อกรรมทำไว้กับเจ้าเบโซเราจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไปแล้วเนี่ยโทษชีวิต
ยอดไปเลย
อ้าววิ่งวิ่งเลย
เพื่อนเรายอดเลยวันนี้วิ่งเก่ง
ไม่พูดไม่จาด้วย
ใช่วิ่งอย่างเดียวไม่พูดเลยฮะ เฮ้ยวันนี้ทีมเราชนะเนอะ
นั่นนะสิถ้าได้เขามาร่วมทีมก็ดีไม่น้อยเลยนะพวกเราว่ามาเนาะเก่งชะมัดย่าเลย
ใช่เห็นด้วย
เห็นไหม
เห็นด้วยเลย
แป๊บเดียวได้เพื่อนตั้งเยอะแยะเลย
นั่นน่ะสินะแต่ว่าน่าเป็นห่วง
ห่วงเรื่องอะไร
ก็ออกสนุกสนานแบบนี้แต่ว่าเบโซ่คงไม่อยากกลับไปสู่สภาพเดิมแน่ๆเลยเขาคงอยากเป็นคนต่อไป
จริงด้วยสิเพราะถ้ากลับไปเป็นเบโซ่แบบเดิมก็คงถูกรังแกอีกแน่ๆเลยแล้วเบโซ่เขาคิดยังไงของเขานะอยากรู้จังเลยอ่ะ
เฮ้ยไหนยอดจริง
เอามาเลยเบโซ่มา
เบโซ่ฉันผิดไปแล้ว เบโซ่ให้อภัยฉันด้วยเถอะได้โปรดเถอะบู เบโซ แกไปไหนมาน่ะ สบายใจแล้วสินะเอาเลยถึงคราวที่แกจะได้แก้แค้นเอาเลยตีฉันสิทำอย่างที่ฉันเคยทำยังไงยืนเฉยทำไมตีเลยตีให้ตายเลยตีให้หายแค้นไปเลย <laughs> ฉันมันไม่ดีฉันมันเลว ตีฉันเลย
ตายแน่เลยอ๋อ
อุ้ยเขาจะแก้แค้นไหม
อุ้ย
ฮะเบโซแก แกยกโทษให้ฉันแล้วอย่างนั้นใช่ไหมเบโซโอ้ย เบโซ เบโซฉันทำไม่ดีกับแกเอาไว้มากเลยฉันรู้ตัวแล้วฉันจะไม่ทำอย่างนี้ต่อไปเป็นอันขาด ยกโทษได้เลยนะ เบโซ ทีเนี้ยฉันจะดูแลแกอย่างดีจะพาแกไปเดินเที่ยวสวนสนุกเหมือนที่เคยทำกับแกมา
ใจ
แบบมาก่อนนี่นะเบโซ